เห็นเหตุการณ์แล้วก็น่าตกใจมาก
ค่ะ
นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอบต.นะฮะอบต.เกาะสะท้อนที่ตากใบนะครับคือเขาจัดการจัดงานแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางชาวบ้านก็มาแข่งกีฬากันกำลังแข่งตะกร้อกันอยู่เนี่ยฮะมีคนร้ายเนี่ยแฝงตัวเป็นชาวบ้านเข้ามาในสนามตะกร้อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาไล่ยิงเลยนะฮะทั้งนักตะกร้อที่เป็นอส และคุณครูที่มาเป็นกรรมการอยู่นะครับ
อืม
ถูกยิงบาดเจ็บไปสี่คนนะฮะ นี่แล้วยังยิงต่อนะฮะ
มันน่าตกใจนะคะ เดินเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วยิงเลยอะ
ใช่ นี่มีอะไรโพกๆหน้ามาเห็นไหมมาทางฝั่งซ้ายเนี่ยแล้วยิงเนี่ย คือคุณครูอ่ะเสื้อสีฟ้าที่ยืนอยู่ ตรงเน็ตนะฮะเป็นกรรมการตะกร้อคนนั้นโดนยิงเข้าหน้าอกเลยนะฮะ
โอ๊ย
อีกสามคนเป็นเจ้าหน้าที่อสนะครับที่ถูกยิงนะฮะ เนี่ยนะคุณครูเสื้อฟ้านั่นเห็นไหม
อืม
อ่าอีกสามคนเป็นเจ้าหน้าที่อสเสื้อส้มที่ว่าแข่งกีฬาตะกร้ออยู่นี่ก็โดนยิงนะฮะ
ค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นชาวบ้านก็จะแข่งกันระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่อย่างเนี้ย
อืม
บ่ายสองครึ่งนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ คนเจ็บนะครับมีอส ฮัมดานุดดีนอายุสามสิบสี่ปีอสมุสลิมอายุสามสิบเจ็ดอสไซนุดดินอายุสามสิบสี่ แล้วก็คุณครูมูฮัมหมัดสุกรีอายุสามสิบเจ็ดนะครับคุณครูเป็นครูโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนนะฮะ หลังจากยิงใส่ กลุ่มของเจ้าหน้าที่ที่กำลังแข่งตะกร้อกันอยู่แล้วนะฮะคนร้ายก็พากันหลบหนีไปส่วนคนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ เมื่อวานนี้ทางอบต.เกาะสะท้อนเนี่ยจัดแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะฮะอสสามคนก็แข่งตะกร้อนะครับกับอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมชาวบ้านคุณครูมาเป็นกรรมการคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคันนะฮะ
ค่ะ
คันละสองคนเป็นหกคนด้วยกัน ทำตัวเหมือนเป็นชาวบ้านมาดูกีฬา
อืม
อ่าแล้วพอได้จังหวะเนี่ยหนึ่งในหกก็อย่างภาพวงจรปิดที่เห็นเลย วิ่งถือปืนเข้ามาแล้วก็ยิงใส่ฮะที่สนามตะกร้อเลยนะครับอสโดนยิงไปสามนายคุณครูก็โดนไปด้วยนะครับ ทั้งหมดก็พยายามวิ่งหลบหนีกันนี่เห็นไหมฮะชาวบ้านก็แตกตื่นกัน วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเก็บปลอกกระสุนปืนได้เจ็ดปลอกนะฮะตอนนี้ยังไม่ทราบขนาดที่ลานสนามตะกร้อ อ่าเท่ากับเสียงปืนเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเจ็ดนัด แล้วก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาพนิ่งใช่ไหมมีอะไรภาพนิ่งเมื่อกี้ เอามาดูหน่อยสิ มาไวไปไวเหลือเกิน อืม นี่ฮะผู้ก่อเหตุนะครับ นี่ที่เข้ามาก่อเหตุนะฮะถือปืนมาด้วยนะครับ จากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายหกคนเนี่ยแบ่งหน้าที่กันนะครับมีดูต้นทางด้วย
ค่ะ
มีดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วมีคนส่งสัญญาณ
อืม
ส่งสัญญาณว่าเอาละ ตอนนี้แหละแล้วมือยิงก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงนะครับเชื่อว่าจากพฤติกรรมในการยิงเนี่ย มือยิง น่าจะไม่ใช่มืออาชีพ ไม่ได้ผ่านการฝึกฝนเรื่องอาวุธมาอย่างช่ำชอง ปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย มีสองกระบอกนะฮะ แต่ไม่รู้กระบอกไหนยิงบ้างนะครับ ส่วนอาการบาดเจ็บคนที่หนักที่สุดคือคุณครูนะฮะที่เป็นกรรมการตอนแข่งตะกร้ออยู่นะครับกระสุนเข้าหน้าอกแล้วทะลุเข้าไปที่ปอดนะฮะ
อืม
ตอนนี้อาการยังน่าห่วงนะครับอีกสามคนก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ อยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะฮะแต่ว่าคุณครูเนี่ยถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์ยะลา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังปิดล้อมบ้านพักของผู้ต้องสงสัยในสองพื้นที่อยู่นะครับคือที่บ้านสลิงหมู่หนึ่งตำบลโคสิตกับบ้านตะเหลียงหมู่สี่ตำบลเกาะสะท้อนในพื้นที่อำเภอตากใบแต่ยังไม่ได้ตัวผู้ต้องสงสัยนะครับ มีกล้องวงจรปิดที่เห็นเป็นภาพนิ่งนั่นแหละนะผู้ต้องสงสัยแต่เข้ามากันหกนะฮะต้องขยายผลต่อ
ค่ะ
ปมการก่อเหตุในครั้งนี้ตำรวจสภ.ตากใบตั้งไว้สองประเด็นยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ หนึ่งก็คือเรื่องของคนร้ายที่เป็นเรื่องของ ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนทางภาคใต้
อืม
จังหวัดชายแดนทางใต้มาก่อความไม่สงบนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวนะฮะ แต่ถ้าเป็นปัญหาส่วนตัวก็ก็ต้องไปขยายผลต่อว่าทำไมไปไล่กราดยิงอะไรขนาดนั้น
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทางอบตเนี่ยต้องยกเลิกกิจกรรมแข่งขันตะกร้อต้านภัยยาเสพติดไปเลยนะฮะ แข่งเมื่อวานนี้ความจริงต้องมีแข่งต่อนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังไล่ตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ